สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงการงานการเงิน สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือน สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ สุขภาพรวมไปถึงการทำบุญเสริมดวงให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษประจำเดือนมิถุนายน 2567 นะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึง 14 พฤษภาคมนั่นเองค่ะก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้ว อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ ดูเพื่อเป็นกำลังใจ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไมค์กำลังจะเปิด แล้วก็อ่านให้ฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลย โดยเฉพาะในเรื่องราวของการเงินและการลงทุน จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวค่ะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า การงานของชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายน 2567 นะคะ การงานของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ชาวเมษทั้งที่ว่างงานอยู่แล้วต้องการหางานนะคะ ชาวเมษที่เป็นพนักงานประจำพนักงานเงินเดือน และชาวเมษที่เป็นเจ้าของกิจการเจ้าของธุรกิจนะคะ ในเดือนนี้ภาพรวมการงานของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ ได้เป็นไพ่2เหรียญนะคะ งานเต็มไม้เต็มมือไปหมดเลยนะคะ ไพ่ควีนถือถ้วยนะคะ ค่อนข้างที่จะมีความวิตกกังวลด้วยนะคะ ไพ่เดทค่ะ และเป็นไพ่2ไม้เท้านะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ การงานของคุณในเดือนนี้นะ สำหรับใครที่ว่างงานอยู่และต้องการหางาน ในเดือนนี้มีเกณฑ์มีโอกาสที่คุณจะได้งานนะ แล้วก็เป็นงานที่อาจจะเกี่ยวข้องกับต่างชาติ เป็นงานที่อาจจะเกี่ยวข้องกับเขาเรียกว่าของเก่านะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับศาสนา งานที่เขาเรียกว่าเป็นงานที่ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวแบบนี้ก็ได้นะคะ นะ ชาวเมษมีโอกาสมากๆเลยนะคะ ที่จะได้งานในเดือนนี้ และเป็นงานที่ตัวคุณจะต้อง manage นะคะ แล้วก็จัดการนะคะ ให้เขาเรียกว่า โดยใช้ความสามารถเฉพาะตัวของคุณน่ะ ให้ผ่านพ้นไปได้ ก็มีโอกาสเช่นเดียวกัน แต่ว่าอาจจะเป็นงานที่ยังไม่ได้สร้างความมั่นคงให้สักเท่าไหร่นะคะ อาจจะเป็นพาร์ทไทม์ อาจจะเป็นรายวันอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ ดังนั้นก็มองว่าน่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะ งานอะไรที่เข้ามาในช่วงเดือนนี้ก็อาจจะต้องรับทำไปก่อนนะคะ สำหรับนะคะชาวเมษที่เป็นพนักงานเงินเดือนนะคะเป็นพนักงานประจำไม่ว่าจะทำราชการเอกชนรัฐวิสาหกิจองค์กรบริษัทต่างๆในเดือนนี้นะคะมีโอกาสที่ตัวคุณจะมีเขาเรียกว่ามีงานเพิ่มงานเสริมเข้ามานอกเสียจากว่างานที่คุณมีอยู่แล้วนะคะคือเต็มไม้เต็มมืออยู่แล้วแหละแล้วก็จะมีงานที่จะต้องเขาเรียกว่าขอความร่วมมือเพิ่มเติมแบบนี้ก็ได้นะคะเป็นงานที่จะต้องเดินทางก็ได้เป็นงานโปรเจกต์เพิ่มนะที่จะต้อง ดีลงานนะคะกับ ต่างชาติต่างองค์กรแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เป็นงานที่ต้องเดินทางเป็นงานที่ต้องใช้ความสามารถในการบริหารจัดการแบบนี้ก็ได้นะคะ มองว่าเต็มไม้เต็มมือนะคะแล้วก็ต้องแบ่งเวลาพักผ่อนด้วยเพราะว่างานเยอะงานเต็มไม้เต็มมือจริงๆแล้วก็ต้องเขาเรียกว่า จัดการนะคะวางแผนนะงานไหนมาก่อนมาหลังวางแผนเวลาให้ดีนะคะในเดือนนี้ก็ยังสามารถประคับประคองได้นะคะอย่าทิ้งงานอย่าไว้เขาเรียกว่าอย่าชะล่าใจจนมันเป็นดินพอกหางหมูนะคะดังนั้นในเดือนนี้ต้องจัดการให้ดีไม่งั้นตัวคุณจะแย่นะคะในเดือนนี้นะคะสำหรับ เพื่อนร่วมงานนะคะหรือว่าเจ้านายนะคะในเดือนนี้มองว่า ไม่ได้ช่วยอะไรคุณได้นักนะคะตนเป็นที่พึ่งของตนนะคะชาวเมษนะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ชาวเมษที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะทำธุรกิจออฟไลน์ออนไลน์นะคะเจ้าของกิจการไม่ว่าจะเป็นเล็กหรือใหญ่ในเดือนนี้มองว่า ปัญหามีเข้ามาให้ต้องแก้ไข นะคะเพียงแต่อย่าท้อถอยเพียงแต่อย่าเขาเรียกว่า บั่นทอนกำลังใจของตัวเองนะคะยิ่งทำเยอะยิ่งได้เยอะนะคะในเดือนนี้นะคะใครที่เขาเรียกว่า มีลูกค้าอยู่ในมืออยู่แล้วนะคะมองว่า จะมีเข้ามาเพิ่มนะคะแล้วก็การมองอนาคตวางแผนไว้ล่วงหน้าก็ดีนะคะนะแล้วก็อาจจะต้องเขาเรียกว่าทบทวนนะคะ จุดด้อยนะคะในบริษัทในองค์กรการบริหารหรือ สินค้าและบริการของตัวเองเพื่อที่จะปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้นอย่าเพิ่งลงทุนอะไรในเดือนนี้นะคะชาวเมษนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการเงินและโชคลาภของชาวราศีเมษลัคนาเมษในช่วงเดือนมิถุนายน 2567 เป็นอย่างไรนะคะขอดูการเงินและโชคลาภนะคะไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่อัศวินถือเหรียญนะคะ ไพ่สามดาบนะคะ ไพ่7ไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่คิงถือถ้วย ชาวราศีเมษลัคนาเมษการเงินและโชคลาภของคุณในช่วงเดือนมิถุนายนนี้มาอยากจะบอกว่าโชคลาภไม่มีนะ โชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนี่ยไม่มีเลยนะคะ ตนเป็นที่พึ่งของตนต้องเหนื่อยเท่านั้นนะคะ ต้องทำงานเท่านั้นคุณถึงจะได้มานะคะ การเงินในเดือนนี้ต้องเหนื่อยนะคะ ต้องเหนื่อยในการ บริหารจัดการนะคะ ใช้จ่ายต่างๆนะคะ แต่ก็ยังมีเงินเก็บอยู่บ้างนะคะ ยังมีความมั่นคงดีอยู่ เพียงแต่ว่าเงินที่คุณหมุนนั้นนะคะ อาจจะต้องบริหารจัดการให้ดี เพราะว่าอาจจะมีปัญหา มีภาระที่เข้ามาโดยที่ตัวคุณไม่คิดไม่คาดฝัน ว่าจะได้ใช้เงินไปกับในจุดๆนี้ ในก้อนนี้ ในเรื่องนี้อะไรประมาณนี้นะคะ ดังนั้นต้องวางแผนให้ดีในเรื่องราวของการเงินนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนเพิ่มเติม สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะในช่วงเดือน มิถุนายน 2567 ของชาวราศีเมษลัคนาเมษมีอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่6ดาบนะคะ ปัญหาคาราคาซังนะคะ ปัญหาที่ทำให้คุณรู้สึกลำบากใจ นะคะ ไพ่เดอะสตาร์นะคะ ไพ่9เหรียญค่ะ และเป็นไพ่4เหรียญนะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษไพ่ก็ยังคงเตือนในเรื่องราวของการเงินและการลงทุนนะคะ ว่ายังไม่เหมาะกับการลงทุน การเงินก็ต้องบริหารจัดการใช้เงินให้ดี อย่าเพิ่งฟุ่มเฟือย อย่าเพิ่งใช้ของที่เขาเรียกว่าเกินกำลังนะคะ ของมันต้องมีบางอย่างไม่ต้องมีก็ได้นะคะ ของฟุ่มเฟือยของไม่จำเป็นงดเว้นไว้ก่อนนะคะ อุปสรรคปัญหาที่มีก็มีเข้ามาอยู่นะคะ อะไรที่แก้ได้ก็แก้ไป อะไรที่แก้ไม่ได้บางครั้งบางทีเราต้องรู้จักจังหวะแล้วก็เวลาในการแก้ไข มันอาจจะยังไม่ถึงเวลานั้น ยิ่งแก้ก็เหมือนจะยิ่งมัดปมไปกันใหญ่แบบนี้ก็มีนะคะ ดังนั้นต้องมีสติในการพิจารณานะคะ ในเรื่องราวของสุขภาพก็ต้องระมัดระวังในส่วนของออฟฟิศซินโดรมนะคะ เจ็บกล้ามเนื้อปวดกล้ามเนื้อนะคะ ปวดเนื้อปวดตัวเนาะ แล้วก็จะเป็นเขาเรียกว่า โรคเกาต์นะคะ โรค การไหลเวียนโลหิตแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นต้องระมัดระวังสุขภาพด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าการทำบุญเสริมดวงของชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ในเดือนมิถุนายนไพ่ทาโร่จะแนะนำในเรื่องราวของการทำบุญเสริมดวงด้านใดอีกบ้างมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ Tower นะคะ ไพ่10ไม้เท้าค่ะ ไพ่9ดาบนะคะ และเป็นไพ่7ถ้วย ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำในเรื่องราวของการทำบุญเสริมดวงนะคะ ก็จะมีการต่อเติมซ่อมแซมนะคะ การ ร่วมบุญสร้างโบสถ์สร้างพระสร้างวิหารนะคะ ทำบุญเกี่ยวกับอิฐหินดินกระเบื้องปูนทราย ได้หมดเลยนะคะ การก่อสร้างการซ่อมแซมบูรณะได้หมดเลยนะคะ แล้วก็การทำบุญเกี่ยวกับเขาเรียกว่าผู้ยากไร้ต่างๆนะคะ ทำบุญลงศพผ้าห่อศพศพไร้ญาติได้นะคะ การทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างได้นะคะ การทำบุญเกี่ยวกับเขาเรียกว่า เครื่องมือการแพทย์ ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะเป็นการเสริมดวงนะ ให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษในช่วงเดือนมิถุนายนค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัว สามารถแอด Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดค่ะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆ ใต้คลิปนี้ได้เลย ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ